บริษัท Waste by Delivery จำกัด โดยดรอิทธิกร ศรีจันบาล ประธานกรรมการบริหาร และบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัด ได้ผนึกกำลังสนับสนุนการจัดการขยะที่ยั่งยืน ผ่านการลงนามในบันทึกความร่วมมือ MOU โครงการแยกเก็บเทิร์นชีวิต ให้พลาสติกใช้แล้ว โดยมุ่งหวังขยายผลการบริหารจัดการพลาสติกใช้แล้ว ให้กลับเข้าสู่ระบบรีไซเคิลและอัพไซเคิล สร้างการตระหนักรู้และส่งเสริมการบริหารจัดการขยะแบบครบวงจร หรือการสร้าง Loop Connecting ผ่าน จี ซี ยู Turn Platform ครอบคลุมพื้นที่ในกรุงเทพและปริมณฑล โครงการแยกเก็บคืนชีวิตให้กับพลาสติกใช้แล้วที่ผ่านมา จี ซี ยู Turn และบริษัท Waste by Delivery เริ่มต้นพัฒนาความร่วมมือในการเก็บกลับพลาสติกใช้แล้ว ให้กับ partner ของ จี ซี ยู Turn ตั้งแต่เดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ มากมาย ดรชัยยัน จันทวสุ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานความยั่งยืนองค์กร จี ซี กล่าวว่าการลงนามในครั้งนี้ เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียนผ่านการจัดการขยะพลาสติกอย่างเป็นระบบ ถือเป็นก้าวสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง จึงมีจุดมุ่งหมายเพื่อยกระดับการดำเนินงานด้านความยั่งยืน โดยใช้แนวทางเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy เป็นต้นแบบในการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ทางด้านบริษัท Waste by Delivery จำกัด โดยดรอิทธิกร ศรีจันบาล ประธานกรรมการบริหาร ได้กล่าวว่า บริษัท Waste by Delivery จำกัด ซึ่งมีจุดเด่นด้านการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการขยะด้วยแอปพลิเคชัน Waste by Delivery จะเข้ามาเสริมทัพในการขายและการจัดการขยะรีไซเคิลให้เป็นไปอย่างสะดวกและทันสมัย ตอบโจทย์การจัดการขยะในยุคดิจิทัล มุ่งหวังให้ความร่วมมือในครั้งนี้ เป็นตัวเร่งให้เกิดการพัฒนากระบวนการรีไซเคิลอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการขนส่ง และลดปริมาณขยะฝังกลบ และลดปัญหามลภาวะที่เกิดจากขยะพลาสติกได้อย่างยั่งยืน จี ซี ยู Turn และ Waste by Delivery มีความเชื่อมั่นว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ทั้งในด้านสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจของประเทศ โดยเฉพาะการลดขยะพลาสติก และการสร้างมูลค่าใหม่ให้กับทรัพยากรที่เคยถูกมองข้ามอีกด้วย